สวัสดีจ้าพี่น้องปอปายสุภูสุคนมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บเลยจ้ะเด้อโอ้ยเลาะไปบ้านพุ่นเลาะไปบ้านพี่เพื่อนเอ้ยมื้อนี้ก็สิมาเลาะมากินข้าวอยู่บ้านพี่สาว <laughs> เพิ่นลาบปลาสู่กินนะเพื่อน ปลานิลนะคะปลานิลปลาน้ำโขงปลากระชังนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้มปลาเด้อค่ะเด้อต้มปลานิลค่ะเพื่อนมาเด้อจ้าโอ้กระโซ่พักนะกว่าลุงเอ้ยกินกับพี่เขยอันนี้ใบมะกอกยอดใบมะกอกนะเพื่อนอันนี้ผักกระโดนน้ำเพื่อนเอาโซ่ตรงนี้สักก่อนลุง
ดูน้ำ
กิน แซ่บๆฝีมือพี่เขยเพื่อน เพิ่นเฮ็ดสู่กิน
น้ำก็เทใส่อีกนะลูกเทใส่มันเต็มเลยน้ำ
แซ่บนะลุงเนาะ
บ่เล่นดอก
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเพื่อน ดูว่ะข้าวเหนียวตีบบักใหญ่ <laughs> เอากินลุงกินเอากินผักเพื่อน บ่ฮอดบ้านเจ้าของจ้าเทื่อ อยู่บ้านผู้นั้นอยู่บ้านผู้นี้อยู่เนี่ย แซ่บแท้ ของแท้เลยลุง แซ่บเนาะ
อร่อยอร่อยดี
อร่อยอร่อยดีฝีมือเจ้าของเฮ็ดเด้
ยายจอยหากินไหมยายจอยยายจอย
<laughs> เจ้าของเป็นคนทำเจ้าของก็ว่าแซ่บย่องเจ้าของเด้อ
เนื้อย่าง เอิ้นยายจอยมากินเนื้อย่างเอิ้นอีแหวงมากินเนื้อย่างเอิ้นเขาลงทั้งคู่เขาบ่กินดอก
เอิ้นบัดมาประเทศแนวใดสบายนี้ <laughs>
กินอะไรก็กินแล้วกินเบิดบ่
ใบมะกอกเพื่อมันจะออกรสเปรี้ยวๆนะจ๊ะเพื่อนจ๋า
กิโลในใดหาเขาขาย
โอ้ฝาน้ำ
จักร้อยนะคะ
เขาห่างๆกับอีกวงหนึ่งครับกินเนื้อย่างเกาหลีเพื่อน <laughs> เดี๋ยวกินวงนี้แล้วก็สิตูดไปวงนั่นนะเพื่อน <laughs> ตูดวงนั่นแล้วก็ตูดวงนี้
หน่อยพักหน่อยเนาะ
ลาบปลาตองเพื่อนเจ้าบ่แม่นลาบปลานิล โอ้ <laughs> แซ่บนะ
โอ้ ไขมันเถอะว่ะ
ก็คือบ่ตัดให้เด็กน้อยเส้นบ่ตัดให้เอามา กันไกรมาตัด
เส้นกินเส้นแบบยาวๆเลยแหละอายุจะได้ยืนยาว
เออกัน
<laughs> กินเส้นยาวๆหมายถึงคนบ่ขี้ถี่
อะลองไล่อะลองยาวบ่อะลองไล่บ่
<laughs>
โอ้ยน้องดีใจเลย
เอียงถ้วยเพื่อนเพื่อนบ่เห็นปลาลาบปลา
อะไรคะ ดีใจเลยค่ะ ดีใจค่ะที่จะมา
อยู่หน้ารีสอร์ทหนูสาขานครพนมหลายหลายอันนี้ผักกระโดงขึ้นมันที่ต้น
เจ๊จัง
บ่ได้ให้สูงให้มันประมาณเมตรหนึ่งตัดยอดดันไว้ดันไว้
สวัสดีค่ะจ้า
อยู่นี่มีปลูกอยู่แม่นบ่มี
มืด
มื้อนี้กินข้าวกับพี่เคยเพื่อนก็สิบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นดอกค่ะให้เห็นแต่มือเพิ่นก็พอ <laughs> เอ๊ะมือใครมือผู้ชายพอสิว่าโอ้มีผู้ชายกินข้าวด้วยเพิ่นว่า โอ้ <laughs> นี่เด้ใส่ซ้อนกลางนี่เด้พ่อ ดูแต่เพิ่นยังบ่ได้สดนะเพื่อน
พักเขาจะไปซื้อไปให้ เอาให้สักมือ
2 กิโล
โอ้ ให้พัก
โอ้เทเลยเพื่อน
ดีเลย
<laughs> อิ้ว อย่าดอกบ่ได้กินน้ำผู้ใดดอกกินกับ
มาวงนี้เด้อค่ะ
สองพี่น้องนี่ค่ะ
อย่าติ๊กมาวงนี้เด้อบอก
บอกเขาแล้วเดี๋ยวกินวงนี้ก็สิไปวงนั่นจ้า หาอัดคลิปแถวนี้ละเพื่อนเลย
จังหน่อยปฏิว่าบวมระยะสุดท้าย
โอ้เว้าให้มันจะลงใจเนี่ยเด้อ เว้าเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวบ่ได้เด้ออย่าล้อเล่นกับพี่เอนะ AI บ่ให้ผ่านเด้ ล้อเล่นนำเพิ่นบ่ได้เด้ เพิ่นมักคนตั้งใจขยันตั้งใจจริงจังเลย
เอา ไปข้างหลังละ
ตากผ้าไว้ข้างหลังขายเสื้อผ้านำเด้อเพื่อน <laughs> ขายเสื้อผ้าพร้อม
อันนี้เขาก็ซื้อมา
ไม่เป็นไร
เรียกยายทองทิพย์มากินด้วย
เดี๋ยวแล้ว
เวลาคุณลุง
กินลงไปประกอบในรุ้งแซ่บใบประกอบออกรสเปรี้ยวๆจ้า
คุณติ๊ก ติ๊ก
อะไรจ้า
เวลาคุณลุงแดงฟังคุณนะคุณเราไปจนเราไปเที่ยวไปพูดไทยดู
เอออย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งว่า เขากินข้าวอยู่ <laughs> เพิ่งว่า เจ้านี่บ่ได้ฮู้เรื่องหยังเลย
มาเกมบอส แม่บอกอยากกิน
<laughs> เขากีบหมดได้
เรื่องจำเนี่ย
อยากกินอะไรพี่
บ่ได้เบิ่ง
แจกจาน
ขอบคุณครับ
แจกจานให้พี่ไม้หน่อย
อยากกินไอครีมไม่ใช่หนูอยากกินอันนี้แม่เนี่ยอยากกินอันนี้
ไม่ได้รู้เรื่อง ขอประทานอภัยด้วยค่ะเพื่อนๆมาถ่ายทำนอกสถานที่ก็สิมีแบบ
อยากกินน้ำเป๊ปซี่อ่ะ
อะไรยังไงให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดนะคะ
ใช่
<laughs>
หนามากเนาะ
แซ่บนะลุงคุณนะคือบ่เห็นกับข้าวเฮาล่ะเห็นแต่ถ้วย
จานด้วยเลย
เออ
เอาออกเอาออกเอาออก
เอาถ้วยไปซะ เอาจานออกกินแต่จานเนี่ย
ใส่ที่เลยเด้อ
โอ้ยกินแบบลูกทุ่งเพื่อนกินแบบลูกทุ่ง เนี่ย เออ หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี <laughs> หัวใจพี่ดวงนี้มีแต่เธอคนเดียว
หืม กินเลย กินเลยจะมัน
แซ่บ แซ่บบลุง
อืมแซ่บ
แซ่บ <laughs> บ่ต้องเขากล้องก็ได้หรอให้เห็นแต่มือก็พอ <laughs> แบบสตรีมือสอง
ของ
ที่ไหนเนี่ย
<laughs>
ไม่ได้กินก่อน
ทานทานเนื้อปลาทานปลาระวังก้างเด้อเพื่อน
เป็นเจ้าที่ นี่แหละสิ่งเจ้าที่เจ้าที่กินก่อนนะ อันยังสิ่งยาวๆนะ เออ เออ
แซ่บแต่คือสิแซ่บนะเสียงสด
เขาไม่ได้ให้ใบตองออกด้วย
เสียงสดเป็นจรวบจรวบเลยลุง <laughs> อากาศร้อนเพื่อนกินข้าวบ่แซ่บดอกกินบ่แซ่บปานใดดอกเพื่อนมือเข่านะ <laughs> บกลงไปเครื่องติ๊บละเพื่อน
ไม่เห็นเลย
กสิขออำพาลาจากไปคือเก่าละค่ะขออำพาลาจากก่อนนะเพื่อนจ้าขอมาพบมาพอกันใหม่กับตุ๊กติ๊กกินแซ่บในคลิปหน้าเด้อขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอซองน้อยๆซองนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนนะคะเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายแล้วมาพบพอกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ได้แล้วสิ
เอาว้าวบัดนี้สิเว้า